ไอ้บูม
ฮะ
บูมรู้ป่ะว่าตอนเนี้ย PUBG มันเปิดฟรีแล้วเว้ยคือแบบมันทำสู้คู่แข่งไม่ได้มันก็เลยเปิดฟรีแล้วเว้ย
ข่าวมันดังลั่นแล้วเกมเนี้ย
มันแบบมึงก็รู้ใช่ไหมมันเปิดฟรีเพราะอะไรอ่ะ
เพราะอะไรวะ
มึงอยากรู้ป่ะล่ะบอยมึงไม่รู้มึงไม่สังเกตจริงเหรอ มันตายแล้วเฮียเกมเนี่ยมันตายแล้วเว้ย
กูว่ามันก็คงจะตายแหละมันก็เลยไม่น่ามันก็เลยไปทำฟรีกูว่ามันคงจะขาดทุนเลยสักอย่างแหละ
อุ้ย
แต่กูไม่ขาดทุนเลยนะกูตามสภาพมันนะ
เฮ้ยจะเปิดฟรีมันอาจจะแบบเฮ้ยชุดนี้สวยคนเล่นใหม่ไงเข้ามา
ใช่มันก็คงต้องหวังอย่างนั้นแหละ
ขายคอสตูม
แบบเข้ามาปั๊บเติม500กำไรเลยเนี่ยคิดว่าไง
ทำไมภาพมันกากอย่างวะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยกูภาพกากอย่างวะคอมใหม่เลย
จริงเหรอ ลืมปรับหรือเปล่า
อ๋อ render scale 120% นี่ชัด
ว้าว
ไหนวะ
เลยสัตว์
คือเกมเนี่ยตั้งแต่มันเปิดฟรีมานะบูม
ไหน
คนน่ะกลับมาเล่นอันดับ3ของ Steam เลยนะมึงเชื่อมึงรู้ป่ะบอย
รู้
คนกลับมาเล่นแสดงว่ามีแต่พวกกากไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะ
ถึงมึงบอกว่ามือใหม่แต่ทำยังกับมึงเล่นทุกวันเลย
เดี๋ยวเรายิงโชว์เลยบูมพูดดิเดี๋ยวเรายิงโชว์เลย
แต่มันมี
เดี๋ยวเรายิงโชว์เลย
เดี๋ยวเราเอาแชมป์โชว์พูดดิ
เดี๋ยวเราแชมป์โชว์เลย กูเหมือนไอพีมากไว้ว่า
<laughs> แต่มีของใหม่มาเพียบเลยนะพี่
จริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่มัน
เขาว่าโซนสีฟ้าของเยอะ
วง
ใช่
กูตามกดตามไปเจมก่อน
ก็ตามไปเจมก่อน
มันมีจักรยานให้
แล้วกู
ตามไปเจมตามไปเจม
เราปั่นด้วยหาตามด่าน
โอ้
แล้วมัน
ช้า
จักรยานเรารู้แล้วไปเกต
ช้าแล้วน้อง พี่รู้กันตั้งนานแล้ว
ใช่มันมีมอท่าด้วยเบเกตช้ามึงไง
เอาละงั้น
ช้าแล้ว
ใช่
แสดงว่าพี่ก็รู้ว่ามันมีโดรนกับกระเป๋าพยาบาลใหม่มา
มีโดนด้วยเหรอ
ใช่มีโดร
<laughs> อันนี้ไม่เห็นรู้เลย
ไม่รู้กันเลย
มันมีโดรนกับกระเป๋าพยาบาลแต่มันจะกินช่องอาวุธช่องหนึ่ง
เอาเจมส์เขาตามมึงอยู่นะ
ฮะ
มึงโดดเลยเขาตามทุกคนตามมึงอ่ะ
ตามกูเหรอเราจะเล่นแค่ตรงนี้โอเคป่ะหมู่บ้านนั่งฝั่งบนโอเคโอเค
ได้หมด เอาได้หมดมันจะลงตรงนั้นกันหมดแล้วจะมีของพอเหรอวะเจมส์
พอดูดิขวามือนี่ลงอย่างกับโปชิกิเห็นป่ะ
ไปอยู่ blue zone ไม่ใช่ blue zone เป็นที่ลง
มึง คือ
ของเยอะ
กูลงตรงนี้แล้วกัน
มันคือบูโซนไอ้บอยมึงจะไปลงแยกทำเชี่ยอะไรแล้ว
ตรงนี้คนเดียวหลังเดียวมีคนไม่มีคนลง
มีมันวิ่งมาฆ่ามึงแล้วน่ะ
ไหนก็มาดิ
โอ้ย
ตรงนี้มันเป็นโซน
ทำ
high loot อะเติมเนี่ย
กูจะไม่เดินไปเอาบ้านหลังไหนทั้งนั้นถ้ากูอยู่บ้านของกู อย่าเรียกกูไปเอาปืนเลย
งั้นมึง ทำไมอะ
ผมรักบ้านของผม
ไม่รู้ กูรู้สึกกูต้องการบ้านกูกูอยากให้บ้านกูมีของกูไม่เอาปืนตามคำสั่งเพื่อนหรอก
โอเคได้เลย
กูเป็นคนแบบนั้นแหละไอ้โง่
ได้ <laughs> เชี่ย
<laughs>
ใครเอากระสุนเขียวปะ
เย็นแม่กูจะสไลด์เยอะเกินไปแล้วแป๊บนึง
เอาอะไรทั้งนั้น
MP5 นี่แหละน้อง
เฮ้ย MP5 เออ อีกของมันดีอยู่นะ MP5
แต่ของไม่เยอะที่หายเลยว่ะ
ใช่โอ้มันยิงกันเดือดมากเลยโอ้กระสุนเขียว บูมเอา SKS ไหม
มีแล้ว S จะเป็น SLR ด้วยซ้ำ
บูมเอาโมซินไหม
ไม่เอา แกเอาสไนกูเยอะเกินไปแล้ว
กูอยากได้โมซัมบิกมีไหม
ไอ้นี่คูณสี่ อะไร
เกมอะไรอ่ะ
พูดเรื่องอะไรอยู่นะไม่เข้าใจ กระเป๋าพยาบาลมันจะกินช่องปืนไปช่องหนึ่งเลยพี่
ถ้ากับถือสไนไม่ได้อย่าไปใช้เลย
ใช่ใช่แต่ผมจะเอาถือเอาไว้ฮิวพวกพี่มันฮิวพี่ได้
โอเค เยี่ยมมากงั้นเบเกตเป็นหน่วยพยาบาลใช่ป่ะ
ได้ได้
เออไม่เกณฑ์โรงพยาบาล
โอ้เราเข้าไปเลยไหมพี่
เราจะเข้าไปอยู่ที่
<laughs>
ไอ้บูมมึงนำเหรอ
แม่ มาแล้วนีโออาร์มสตรอง
บูมจะนำเหรอ
นีโออาร์มสตรองแค่ชื่อก็แข็งแรงเลยโง่
นีโออาร์มสตรองนี่เป็นนักบินอวกาศคนที่เท่าไหร่วะ
โอ้ ไม่รู้ลืม
แล้วมันมีความสำคัญอะไรกับชีวิตนะ
ไม่รู้ว่าลืม
ไม่ใช่ว่าเขาไป
ต้องเป็นคนที่แขนแข็งแรงมากๆเพราะอาร์มสตรอง
<laughs>
อาร์มสตรองเฮ้ยโดรนโอ้
ฮะ
อะไร
โดนมันกินช่องกระเป๋าพี่ช่องหนึ่งเหมือนกัน
เราใช้ดิอยากเห็น
เออ
แล้วทำอะไรได้เอาไประเบิดได้หรือสอดแนมเหรอ
มันหยิบของได้ชิ้นหนึ่งแล้วเอาไว้สอดแนมแค่นั้นแหละ
จริงเหรอ
มึงคิดว่านี่คือ Rainbow Six หรือยังไงวะ
เออ
มันแปะ C4 ไม่ได้นะเคยลองแล้วตกพื้นเลย
ใช้ไงวะ
กดคลิกซ้ายพี่
โอ้
ดูเขาเล่น
เฮ้ย Nintendo Switch เหรอ
บินโดรนมุมสวย
<laughs>
เหี้ยกูเอาน้ำมันไปก่อนเผื่อเจอ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
เครื่องบิน
นี่ โง่ไอ้พวกโง่อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ไหนว่ากูไม่เห็นสักคนเลยเฮียอ๋อกูเห็นละนั่นไง
อ๋อ
เปี้ยง
อะไร
<laughs> เปียงเฉย
มันมีแบตเปล่าวะมันมีแบตเปล่าวะ
เปรี้ยง
ไม่มีพี่ไม่มีมาหมดมีแต่ระยะเองเนอะ
โอ้ยโคตรโกงเลยอย่างงี้ e-sport confirm อุ้ยมีซ้ายไปด้วยตรงนู้นตรงนู้นตัวหนึ่ง เห็นบ้านที่กู mark ไหมบ้านนั้นเลยนะ
โอเคกูไปดักกูไปดัก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วมันเข้าบ้านไปแล้วมันเข้าบ้านไปแล้วบอย ไอ้เหี้ย mark ไปเรื่อยๆไม่ได้ด้วยไอ้บอยมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงกูที่กู mark เห็นปะ มันจะมีกำแพงเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็มี ค
กำแพงเหี้ยๆอะไรคือกำแพงเหี้ยๆวะ
ล้ายๆกับ มึงดูโดนกูมึงดูโดนกูไอ้โง่
กูจะไปเห็นโดนมึงได้ยังไงเล่า
มันยิงโดนกูเนี่ยมึงยิงโดนกู
เราก็มันจะตายกันหมด
ไอ้บูมมันอยู่หน้ามึงมันอยู่หน้ามึงเห็นเปล่า เฮ้ยโอ้โหตัวไอ้บูมหลายตัวมาก กูตกโดนตก
เดี๋ยวตกพี่ต้องเดินไปเก็บ ตรงที่พี่ทำตก
อุ้ยมันปาระเบิดแสง
อุ้ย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 
อุ้ยแม่นจังนี่คือมือใหม่กันหรือ
อย่านะ ไอ้เหี้ยนี่หลบ
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวแล้วมันจะเข้ามาขับกูแล้วเจม
อย่า
ไม่คิด
ไม่จริง
โอ้
ไหน
เย่
นี่หน้าประตูกูเลยหน้าประตูกูเลย
โอ้โห
เออหมดหมดหมดชุบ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 
มี
พี่เจมส์ชุบผมก่อนชุบผมก่อนชุบผมก่อนผมชุบคุณติดไวมาก
ไหน ชุบผมก่อน กูได้ยินเสียงคนมา
ผมชุบคุณติดได้ไวมากชุบ
ตรง
กูได้ยินเสียงคนมา
นี้น่าจะเป็นจุดที่ดี
เพราะมึงหยุดคานแป๊บ
ไม่มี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 
มี อยู่ทางทิศ
ไม่มี
W ไอสัตว์อย่าเถียงกูอย่า
รีบชุบก่อนแล้วกัน
ผมชุบไวมากไม่เป็นไร
จงอย่าเถียงกู
พี่บุ๋มลงมาหน่อยพี่ชุบไม่ได้ เดี๋ยวผมฮิวให้เดี๋ยวผมฮิวให้
โอเค
ผมฮิวคนเดียวเต็ม
เฮ้ย โอเค
ผิดอัน
ไหน
มียุ้ยมันด้วยเหรอวะ
เฮ้ยมันมีเพื่อนเหรอ
อยู่ได้เนี่ยเต็มเลยใช่ทีเดียวเต็ม
โอ้โห
เออว่าเต็มเลยว่ะ
ทีเดียวเต็ม
พริบตาเดียวอ๋อกูไม่มีหมวก <laughs> ว่าทำไมหัวบิน
แล้วมันฮิว จนหมดได้เลยไหม
อยู่เรื่อยถ้าไปที่มียา
โอ้ยเฮียโหดสัตว์
มึงไปเก็บยาดิไปเก็บข้างหน้าน่ะบ้านเต็มเลยน่ะ
พี่ปีมาเอ้ยไม่ใช่พี่บอยมาเดี๋ยวอยู่
โอ้ยเฮียบ้านนี้ไอ้บอลไอ้บุ๊คคูณ6คูณ6
เลือกงานไม่ยากจน
เฮ้ย กูสามาร ถ เล่นโดรนได้อีกนะ
พี่ต้อง
ปลดหัวอวกาศ
ไปเก็บอะพี่เก็บไปยังอะ
นี่เก็บมาแล้วเอ้ยพวกมึง cover กูตรงนี้แป๊บนึงได้ปะ
เก็บไว้ก่อนคลิกซ้ายมันจะซ่อมแบบนึง
โอ้มันซ่อมด้วยเหรอ Jesus
ไปแอบเล่นมาแล้วนี่
เดี๋ยวทนนะ
โอเคเอาเป็นว่าเมืองนี้เคลียร์แล้วกูต้องบินกลับหาตัวเองด้วยใช่ไหม
พี่กดคลิกขวาพี่แล้วเดี๋ยวมันจะบินกลับเข้ามือตัวเอง
รู้ได้ไงว่าโดนเดิม
คลิกขวา
คลิกขวามันจะปรากฏมันจะเป็น recall แล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาเองไม่ต้องทำอะไร
เห็นไหม แล้วกูจะ
กะ
วงเอ้ยวง
ออกจากโดรนไง
ไม่ได้ที่เราอ่ะ
ไม่พี่กดออกจากโดรนก่อนคลิกขวาแล้วก็ค่อยคลิกขวาจะกด
อ๋อ
recall
โอ้โอ้ Jesus
ไปเกตฟัดเอ็ด
อนาคต
Activated Activated
งั้น first aid
เชื่อกูเฮียถ้า
ขอหน่อย
PUBG มีโดรนขนาดนี้อนาคตต้องมีตั้งโล่แล้วก็โดนฟ้องจาก Free Fire เชื่อกู
การนาฟรีไฟ
ไม่ใช่ว่า
เออการหน้า Free Fire นั่นแหละกูเอาโดรนบินขึ้นไปก่อน บินสิวะ เฮ้ย
อ๋อพี่บินไม่ได้นี่นอกวง
นอกวงบินไม่ได้
กูจะบินไปดูไอเนี่ยไอดูรถน่ะ
เดี๋ยวมันพังอ่ะ มันโดนไฟฟ้ามันสถิต
ใช่
เออมันช็อตอะเจมันช็อตอะ
ไม่ช่วย
มันเชือนนะเจมรู้จักเชือนไหม
เชือนนี่คือช้าไม่ใช่เหรอวะเชือน
เจไม่ได้ใช้โง่
เชือนไม่ได้ชา
เชือนนี่คืออะไร
เชือนคือมึงไง
ไอ้เหี้ย
ไอเชือนเนอะมึงเชือนเนอะ
เจคือมืออะเจม
โดนหลอกด่าเป็นภาษาใต้กัน
เชือนอยู่ว่าอย่างแรงการดุน
กูเจอรถ
ดีเลยไป
ไอ้เบเกตมาหาพี่
กลับมารับทีพี่ลองเข้าวงทางนี้
เฮ้ยรถคันนั้นมัน
รถตู้ลุงหนอนของแน่เลย
โอ้ไอ้เหี้ยนี่มันเกียร์รถเกียร์รู้จักเกียร์ไหมที่เอาไว้ทุกเครื่องเสียงกันในคันนี้
ไม่ใช่รถตู้
รถเกียร์
<laughs>
ไอ้เหี้ย สี่ล้อใหญ่ไง เกียร์
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ยสมัย แม่สมัยก่อนพ่อกูใส่ตู้เบสเลยเนี่ย คันนี้เลย นั่งอย่างนี้เลยแหละแม่นี่ยี่ห้ออะไรดิดูดิอ่านข้างหน้าดิ
มันต้องเป็นฮุนได
คุณใด
ฮุนไดสปอนเซอร์กันดีโว้ย อาจจะโดนยิงตายแถวนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้ มึงคิดว่าไง
กูพร้อมสู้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 
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น
กูโดนยิงหัวตายในวิดีโอกูขาดความมั่นใจชิบหายเลยเมื่อกี้
<laughs> แต่ว่าเราจะเข้าไปที่หมู่บ้านนี้โอเคไหม กูได้ยินเสียงรถ
เฮ้ยเจมส์มาที่มีคนไอ้เจมส์
ให้ดีแต่รถข้างๆเรา มันจอดเหมือนกัน
ไปละ
จอดเนินเขาดิจอดเนินเขาดูลาดเราดิ
เออได้
มันจอดแล้วเหมือนกันเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค อย่าลืมนะว่ารถคันนี้สามารถบรรทุกได้
มันดูไกลมาก มันขับรถไปแล้วเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไปแล้วเหรอ
เองผมได้ยินเสียงมันนึกว่ามันจอด
งั้นเรารูทไหม
เอาดิเอาดิรู้ดิ
ยัง จะรู้อีกเหรอพี่
เอ้ยกูสามารถเอาโดรนบินไปดูก่อนได้นะ
เออว่ะไปดูดิแต่ว่ากูวิ่งเข้ามาแล้วอ่ะ
บินไปเลย เอาโดนไปดูแล้วพวกเราก็ถูกยิงตายข้างในเนี่ยใกล้ๆ
ไปโดนมุมสวย
อุ้ยบ้านนี้โคตรน่าแคมป์เลยเชี่ย
เราตายกันหมด
แต่ว่าไม่ทันแล้วอ่ะวงมันไปแล้วดิวงมันไปแล้ว
ว่ามีร่องรอยโดนเอาไปแล้ว
รู้แล้ว
ลงไว้อารยธรรม
เราจะไปอยู่ที่ไหนดีวะเอางี้ดีกว่า หมู่บ้านนี้ไหม
กลางวงไง
มีคนหมวกแตกด้วยเหรอตรงเนี้ย
<laughs> แสดงว่าเกิดเหตุการณ์ยิงกันเหรอ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีกระเป๋าพยาบาลตรงนี้
ใคร
เฮ้ย
ใครจะเอาอีกก็เอา
จะเอา
โอ้โหกูสามารถเก็บของได้จากตรงนี้เลยเหรอ
ใช่มึงเอาโดนเก็บได้1 ชิ้น
กูจะเก็บไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันเปลืองช่องอาวุธไปช่องนึงไม่มีใครอยากเอา
ใช่ กูจะเอากูใช้นี่ไงใช้ลูกซองไง
แล้วกูจะออกจากโดรนยังไง
ก็เอาโดนกลับไปหามึงไงแล้วคลิกขวา
ก็คลิกขวาไม่พี่คลิกซ้ายอีกรอบนึงเพื่อออก
อ๋อคลิกซ้ายและคลิกขวา
แล้วคลิกขวา
ในเกณฑ์เพิ่งสอนไปตะกี้ลืมแล้ว
โอ้ <laughs> สมองตาย
สมองเยือนเรือเชือนเด้อ
เดี๋ยวไปเร็ว
โอ้เฮ้ยมันเก็บอะไรมาให้กูก็ไม่รู้ โอ้ไอ้เหี้ย
พี่พี่หยิบพี่อย่าเก็บมาพี่ลืม
อม
เออมันเก็บอะไรมึงเก็บมาไม่ใช่มันเก็บฮัลโหล
โอเคโอเคโอเค
กูได้ยินเสียงรถ
กูรถเรา
รถเรารถเรารถเรา
ไปเร็วเจมไปเร็ว วงมาแล้ววงมาแล้ว
เออ
วงมาแล้ววงมาแล้ว
แม่ช่างเป็นเงาต้นไม้ที่สมบูรณ์
ขึ้นรถมา
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แบบอะไรเช่นนี้
เฮ้ยมีคนยิงกัน
เราไปไหนดีเจม
ไปที่คนยิงกัน
ที่มึงมาใช่ไหม
เผื่อลั่นเข้าหัวให้มันมีคนอยู่ข้างหน้าเราน่ะตรงนั้นอ่ะ
คนอยู่ทางขวาคนอยู่ทางขวาเห็นไหมขวามือเนี่ยเห็นวิ่งอยู่เนี่ยเห็นไหม
แล้วมึงจะทำอะไรมันน่ะ
ยิงแม่งไง
ลำตาจับที่จะโดนหัวกันเอง
เปลืองกระสุนที่พายเลย
เอ้า ไอ้บอยมันไปฆ่ามันเหรอโอ้โหมันวิ่งอยู่ตัวเดียว
โอ้ยเบเกตจะทำลายล้างโลกไปนี่นะ
จะฆ่ามันเหรอ
โอ้ยโดนล้อเหยียบ
เฮ้ยวง
เอาวงเอาไง
เราอยู่ในวงไง
เราอยู่ในวงแล้วไอ้โง่
ไปยิงมันเมื่อไหร่ยิงตัวข้างหลังอะ
มันต้องไปยิงมันก่อน
เดี๋ยวกูบินไปดูให้กูบินไปดูให้โอเคป่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูก็มี โอเค
คอนเทนเนอร์2ตัว มีตัวเดียวตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรง mark ตัวเดียว
เมื่อกี้บอก2ตัวนี้บอก1กี่ตัว
ตัวหนึ่งอยู่มันเข้าไปในตึกนี้แล้วตึกนี้แล้ว
ให้มีมอเตอร์ไซค์ขับมาด้านซ้าย
ตึกหน้าเบเกตตึกเบเกตตึกไอเบเกตตึกไอเบเกต
ศีรษะลงไป
โอ้มันจอดด้วยว่ะ
ตึกไอเบเกตตึกไอเบเกตคน
มีเสียงอยู่ในตึกนะพี่
นั่นคือ มอไซค์นั่นคือเหี้ยอะไรวะข้างซ้ายเรา
ไอ้ฆ่าคนก่อนฆ่าคนก่อนในตึกเบเกต
ชาร์จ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 กูได้กูได้กูได้เข้ามาเลยมาเลยมาเลย
พี่ไดเบง
ได้เลย
ไอ้เบรกเกียร์ไหนมึงอะ
มันอยู่แถวนี้เนี่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไปไปไป
แล้วไอ้เหี้ยมอไซค์เมื่อกี้ไปไหนละ
มอไซค์อยู่ข้างซ้ายยังจอดอยู่เลย
เฮ้ย
ใครยิง
สายหอ
กูเอง
โอเค แล้วโดนกูอยู่ไหนวะ
เอามึงเอาตัวใหม่ไหม
โด
ล้อยิงล้อมันเลยพี่ยิงล้อ
นอยู่ไหนวะ
กูไม่รู้เอาตัวใหม่ไหม
โอ้ยเหี้ยโดนโง่เอ้ยแม่งติดหลังคาอยู่นี่เอง
มีโดนอยู่ในบ้านกูอีกหลังอีกอันนึง
ไหนวะไหนมอไซค์เมื่อกี้
นั่นมันอยู่บ้านหลังนั้น
โอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วอยู่ข้างในจริงๆด้วย
เดี๋ยวรถที่ไฟไหม้ข้างหลังนู่นคืออะไรวะทุกคน
เฮ้ย
นั่นคืออะไรวะตรงนั้นอะนั่นคืออะไรวะ
เฮ้ยมีรถหุ้มเกาะกำลังพุ่งมาหาเรา มันพุ่งมาแล้ว
รถไม่รถเกาะไม่รถเกาะรถเกาะจริงด้วย
เราทุ่มเกาะ ยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิดยิงให้ระเบิดกระสุนผมเยอะเยอะมากๆเยอะมากๆยิงให้ระเบิด
จริง มันลงมาแล้วไอ้เหี้ยตายหาไปแล้ว
กระสุนผมเยอะมากๆยิงให้ระเบิด
โอ้เชี่ยเลย กูเล่นโดนต่อ
เมื่อกี้บ้านในมอไซค์มันยิงเรามา
มอเตอร์ไซค์มันยิงเรามา
เฮ้ยไปบ้านมาไซยิงมาบ้านมาไซยิงมา
ฟิวเกือบโดนหัวเลยเชียว
เฮ้ยเข้าวงก่อนไหมเข้าวงก่อนไหม
ตัวเดียว มีตัวเดียว
วงไกลวงไกล
เล่นแม่เคาะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใครยิงอีกอะ
ไม่เจมส์ไปกันเถอะ
มันไอ้บ้านมอไซค์ยิงเรา
โอเคโอเค
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปดีกว่า
โอเค แม่ทำไมมัน
โอ้ยรถ
คลัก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 เยอะ
ไม่รถไม่คลุกคลิกคลัก
เอา เอารถตัวรถบรรทุกมาขับ เอ๊ะมีเสียงรถด้านซ้ายมือเรา
เฮ้ยใช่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 
เหมือนเรารถเหมือนเรารถเหมือนเราเลย
รถเหมือนเราเลย
เฮ้ยบ้า
เปิดซิก
ผมยิงไม่ได้
ไอ้กูยิงโดน
กูแข่งทางการค้า
กูยิงโดน
ผมยิงไม่ได้ต้องให้พี่บูมยิง
เมื่อกี้เจ็บแล้วเมื่อกี้เข้าหัวไหล่
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ไปหาที่อยู่ไป
บ้านหลังนั้นไหมที่กู mark น่ะหลังนั้นน่ะ
เจ้าอย่างนั้นเลยเหรอวะ
เออ
แล้วเราจะคุ้มครองรถคันนี้ยังไงอะ
อาจู อาจู
โอ้นี่ไงไม่ต้องใช้แล้วรถ
เนี่ยมัน smoke อยู่มันมีคน smoke อยู่ตรงนั้นไอ้บอย
ได้ใช้ต่อกันหรือ
โอเคงั้นไม่ไปงั้นไม่ไปงั้นไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ใช้อะไรทั้งนั้น
แถวนี้ไหมแถวนี้ไหมแถวนี้ไหม
แถวนี้เหรอ
ได้นะตรงนี้
แถวนี้ถ้าเราโดนยิงมาจากข้างบนน่ะ
โอเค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 
เฮ้ยแต่แถวนี้ก็ดีนะวงมันเปลี่ยนแล้ววงเปลี่ยนทิศแล้วบอย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลงมาแล้ว
บ้านที่นี่ไงบ้านข้างหน้าเนี่ยหมู่บ้านข้างหน้าเมื่อกี้หรือจะ
ล้ม
บ้านเหลืองเนี่ย
เอาบ้านนี้ บ้านนี้ไหม บ้านเหลืองเนี่ย
เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาตรงไหน
บ้านเหลืองเนี่ยบ้านเหลืองเนี่ย
บ้านเหลืองโอเคบ้านเหลืองบ้านเหลืองโอเค
บ้านซ้ายมือไม่ใช่บ้านซ้ายมือบ้านเหลืองกระต๊อบ
มึงบอกบ้านเหลืองตรงนี้ไงบ้าน
ข้างหลังแง่กระต๊อบ
ตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้
กระต๊อบ
พวกเราตายกันหมด
ตรงนี้ตรงนั้นตรง
ตรงนี้ในวงตรงนี้ในวงตรงนี้
นี้ตรงนั้นตรงไหน
ตรงนี้มีคนหรือเปล่า
ไม่รู้เอาโดนบินดิ
พวกเราตายกันหมดพวกเราตายกันหมด
เอามึงลงขับรถให้มึงลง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 
คนอยู่ในบ้านเขาโดนบิน สังเกต
ไอ้เหี้ย
แล้ว
มั่นใจเหรอว่าที่นี่ จะไม่มีคน มี C4 เรา
ซีโบ
โอ้
สามารถเอา C4 ไปกับโดรนได้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้พี่ซีโฟมันล่วง
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูมี first aid 9 อัน กูบินโดรนมุมสวยปั๊บ ตอนนี้
โอ้โหเกาะสามเจ๋ง
โอ้
First Aid
first aid
เหี้ยโคตรโกงเลยว่ะมีโดรนเนี่ย
The bird is a plane no
รถตรงกลางวงคันหนึ่งที่กูมา
เอ้ย นั่นรถใครอ่ะ
รถไอ้เพื่อนเราไงที่มากับเราไง
มันคือฮุนไดที่
เชี่ยโคตรโกงเลยว่ะเหี้ยโดรนเนี่ย
ใครจะเก็บเสียงตรงนี้วะบอย
เอาดิเอาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
มึงกระซิบทำเหี้ยอะไรวะมึงกระซิบทำไม
เอาไปหา มันไป
นี่ตรงนี้ตรงมันโอ่งนี่โอ่งมังกรโอ่งมังกรโอ่งมังกร
มึงหลบปอบหยิบกันเหรอ
นี่มันเคาะปืนอยู่มันอยู่แถวนี้เว้ย
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นบูมไกลไกลมากไกลมาก
มันอยู่หลังมันมีคนอยู่หลังเราบูม
โอเคอยู่หลังเราก็
มาน้ำเงินมีคนมาน้ำเงินมีคน
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนอ้อมหลังเรามามอไซค์มอไซค์
ไอ้พวกนั้นแน่เลย
ไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้เฮียตัวเดิมนั่นแหละ มึงเห็นโดนกูเปล่าวะ
กูได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกูมาให้มันมาทางที่เราจอดรถอะ
โอ้ มันจอดเนินว่ะเฮ้ย
มันจอดเนินมันจอดเนิน
ใช่ใช่ใช่ ยังไม่จอดยังไม่จอดยังไม่จอดกูดูอยู่กูโดนอยู่
ดูอยู่ดูไว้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 
มันกำลังค่อยๆไล่เลียดวงมามันหยุดซ้ายตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป๊ะเลย
โอเค
มันจอดยังวะมันยังไม่จอดมันไม่จอดมันแต่มัน slow มัน slow มันจอดแล้วมันจอดแล้วมันอยู่หินนี่มันอยู่หินนี่
มันไหลมันไหล
หินนี่หินนี่
ถ้ามีโดนมันโกงอย่างวะ
ไอ้เหี้ยไปฆ่าแม่งเลยปะหินนั่นน่ะไป
ไป
ลุม
<laughs> เดี๋ยวนี่เราเล่น first person เราเดินไปมันรู้นะ
เฮ้ยฆ่ามันเถอะเราไปสี่เหี้ยมึงกลัวเหี้ยอะไรวะ
เออ ไป
เข้ามุมอับมันก็ได้นะ
ก็เราจะเหมือนกัน
โดนเก็บสีป่ะ
โดนเก็บสี
มันอยู่หลังหินนี่แหละหินเนี่ย
มาเล็งมาเล็งมามาเล็งมามาเล็งมา
ไหนวะ
หินเหี้ยเนี่ย
อยู่ที่หินอยู่ที่หิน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 มาเล็งมาเมื่อกี้ ตาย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 
โอเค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 
เอาตัวเดียวเลย
เออ
หมดแล้วเหรอ
กูเรียก
อ๋อ
โดรนกลับมาก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
มีอะไรบ้าง
ไม่มีหออะไรเลย
40 มม grenade
เฮ้ยเฮียแฟกกันเนต
เฮ้ยมันคือระเบิดควัน40 มมคืออะไรวะ
ฮะ
ระเบิดควันสีมอไว้ใช้กับ M79 เป็น sidearm
วงเราไปทางนู้นใช่ป่ะ เล่นโดนให้ฮึบ
วี
พี่หัวพี่น่ายิงมากเลยจากฝั่งขวานะเส้นโดนตรงนี้
เฮ้ยเฮียแม่งโคตรโกงเลยว่ะ
เฮ้ยมีคนยิงเรา
เฮ้ยมีคนยิงมา
มันยิงกันตรงนู้นแล้วมันลั่นมาโดนเราเปล่า
ตามมาตามมาตามกูตามตาม
โอเคตาม
ตามทำเชี่ยอะไรเราต้องเข้าวงตรงนี้ไอ้บอย
ไอ airdrop ด้านขวา
กูจะเข้าวงตรงนี้ไง
อ๋อมึงจะเข้าตรงไหน
มันจะเข้าตรงไหนอ่ะพูดพร้อมกัน
ตรงกลาง
เอาไปเข้าข้างหน้าเหรอ
ก็มึงเห็นโดนกูป่ะมึงกด M มึงเห็นโดนกูป่ะสีเหลืองๆอ่ะ
โอเคเห็นมันจะไปทางนั้นใช่ไหม
เออตรงนี้มันเป็นเนินเหี้ยอะไรไม่รู้ถ้ามึงขับรถ
โอเคโอเค ว้ามีคนยิงมา
ถ้าขับรถมาตรงเนี้ยมัน
มีคนยิงมา
มึงวิ่งขึ้นมาตั้งโดนกูไอ้โง่
Hell no วงกำลังบีบ
ออกขวามาออกขวามา
เอ้ยลงมาแล้ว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 มา
เออนั่นแหละยิงโดนวิ่งไปตามโดนกู
ไปเก็บพี่ไปด้วยไปเก็บ
มาแล้วเห็นปะ
<laughs>
เฮ้ยมีคนบนเขาเจ๊มีคนบนเขาเจ๊
ไปซิ่งเลยน้อง
เออไปตรงไหนดีพี่
ไหนคนมันเขาเหี้ยอะไร
หาพี่บอยหาพี่บอย หาที่ปลอดภัยตรงนี้ก็ได้นะ แอบที่ปลอดภัยก่อน
ลงอย่าขับรถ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 มีคนอยู่บนเขาเรามีคนอยู่บนเขาเรา
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องดับแล้ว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 ดับเครื่อง
ไปหยุดหยุดหยุดตัดให้พี่ลง
จอด
ตามไปมีคนบนเขาใช่ไหม
มีคนเจ๊
เฮ้ยขวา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 ตรงนู้นตรงนู้น ตรงกล่องสี
ตรงไหน
โอ้เฮียขวาก็เห็นป่ะขวาก็มี
แดงตรงกล่องสีแดง
เคลียร์หมดเคลียร์นู่น
นู่นไหน
airdrop มาน้อง airdrop ตรงนู้นมีคน
อ๋อโอเค
ชี้อะข้างซ้าย เนี่ย
มัน
เฮ้ยต้องยิงมันต้องก่อต้องยิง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 
รถหุ้มเกาะใช่ปะ เฮ้ยกูวิ่งเลียดวงอยู่กูวิ่งเลียดวงอยู่
เกือบควันขึ้นแล้ว
มันลงปะเจมส์มันลงปะเจมส์
แป๊บนึงแป๊บนึงกูไม่ได้เล่นโดนไอ้เหี้ยควักโดนก่อน
มันจอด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 
โอ้ยหน้านั้น2 คน3 คน
โหมันแมนมาก พี่เจเอ็มชุบหน่อยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทุบหน่อย
ยิงก่อนยิงก่อน
โอ้โห
ผมลดเร็วมากผมกำลังจะตาย
โอ
อุ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมัน้เจ็บมันเจ็บ
กูเจ็บ
เหลือตัวเดียวเจมส์ระวัง
ตาย
เฮ้ยชนะชนะ
ชุบผมที่
เป็นเกตโดน
เบเกตอยู่ไหน
ผมชุบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบูมว่าจะตายกูขอโทษกูขอโทษเบไอ้บูมกูขอโทษเบเกตมันต้องเลือก
ผมที่ ถ้าพี่ชุบ
ถ้าชุบเบเกตตายสาม
ถ้าพี่ชุบผมชุบพวกเขาได้ไวผมมีกระเป๋าพยาบาล
ไม่ใช่บูมมันเข้าเฟส2เหมือนกัน
กูก่อน
จริง
เฮ้ย ขอโทษมันถ้าชุบเบเกตตายอีกสองจริงๆ พี่แคลคูเลตไปแล้ว
แค่กูเหล็กเบามาก แค่กูเหล็กโคตรเบาเลย
ไม่
เชื่อกูดิ
ว่าเสียงเบาบางที่ไหน
ถ้าพี่มาที่ผมก็จะดรอปกระเป๋าพยาบาลให้ไปชุบพวกเขาแล้วชุบผมอีกที
พี่ขอโทษ
กำนวน
พี่กำ
กำนวน
แล้วน้อง
การกำนน ฮะ โอเคโดน
รถทุ่มกรอบว่ะมึงสนใจปะ
เอาดิ เฮียเราต้องขับ ถ้ามึงต้องขับคนนึงอ่ะเฮียเพราะว่าวงมันบีบแล้วอ่ะ โอ้โหคนวิ่งอยู่ตรงกลางวงอะน่ะ
โอ้
มึง
ต้องขับรถทุ่มเกาะเข้าไปเฮ้ยมันยิงกันอยู่รถมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มึงขับรถทุ่มเกาะไปยิงมันได้บอย
เรา มันยิงกันอยู่ปล่อยมัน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 เดี๋ยวไม่เห็นเราเดี๋ยวไม่เห็นเรา
กูปาระเบิดเล่นนะกูปาระเบิดควันเล่นกูปาระเบิดควันเล่น
กูโดน laser beam
ปาระเบิดควันเล่นนะ
ฮะ
มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็นเรา
อี
ไอ้ใครยิงวะไอ้สัตว์
เฉย
ยิงหาพ่อมึงเหรอใครยิงวะใครยิง
แย่ละ
วิดเอ็มีคนเดียวพี่
เคาะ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 
ค่อยๆค่อยๆยิง
อู้โอเคกูเคาะตายตัวหนึ่งไอ้เชี่ยสองตัวนั้นแน่ๆ
เหลืออีกสองตัว ปาเอ้ยกูมีนี่เกมดูกู
ใครยิงวะ
กูเองกู
กูบินโดนอยู่
ระเบิดบีเซตโหลดยังไงวะ
ระเบิดบีเซมันปาไปเลยพี่มันเป็นบูโซน
หลังต้นไม้ใหญ่
มันเป็นบูโซนปาไปเลย
สวยสวยสวย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งหมอบอยู่ตรงนี้ที่เดียวกันที่เดียวกันเลยบูมที่เดียวกันเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเหลือตัวเดียว
พี่บอยปาไปเลยมันให้วงขยาย
ที่เดียวกันไปเลยบอยไปเลยมันชุบเพื่อนอยู่
มันไม่ได้ชุบเพื่อน
เถียงกูได้ไง
มันจะรอยิงเรามั้ง ปาระเบิดมีระเบิดปะ
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
บอยปาบีเซเข้าไปในพุ่มไม้
โอเคเดี๋ยวปาบีเซตครับแป๊บนึง
ไอ้บอย เฮ้ยกู
ตะกูหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่หน้า
ระวังนะบูโซน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่ ไอ้ที่นี่คืออะไรวะระเบิด blue zone เหรอ
ระเบิด blue zone ใช่มันเจ็บมากถ้ามันอยู่
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ถ้ามันล้มไปแล้วเหรอ
ยัง นี่ตะกูหน้า
มันล้มมันชุบตัวเองอยู่มันล้มไปแล้ว
ชุบตัวเอง
โอเคโอ้ย โอ้โห กูโหดจังวะ
แชมเปี้ยนชิพ
มันชุบตัวเองอยู่
แล้วไอ้เหี้ยใครเป็นปลาระเบิด blue zone วะ
กูปา
พี่บอย
โอ้โหมึงเจ๋งขนาดนั้นเลยไอ้เหี้ยบูมตายยังเนี่ย
ไม่ตาย
จ้า
หน้าด้านอยู่ได้ยังไงมันปกติมันชนะแล้วมันต้องลุกขึ้นมาไม่ใช่เหรอวะ
เปิดอมตะ
เฮ้ยบูมมันบั๊กเหรอ
การกระสุนด้วย
โอ้โห โคตรโกงเลยเชี่ยโดนไอ้สัส
ชุดเกราะ
เออโดนแม่งโกงจริง
เกราะยานอวกาศ
เราอะเล่นตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดไอ้สัตว์เรา
เราวันเดีย
อันนี้เราก็ยังอยู่
<laughs>
อย่างนี้ต้องวัดกันที่
คำนวณ
damage
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ
ไหนดู damage หน่อยดิ
<laughs> ดูอะไรจิม
ไหนว่าหัวเราะอะไรดูสิ
ดูเจมจะดูอะไรอย่าคิดว่า damage เยอะวะ
โอ้
โอ้ยบูมโอ้โหกู300ใครกากสุด
ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
No
<laughs>
No.
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น